ฮะ สบายดี ออกไปเฮ็ดหยังมื้อน่ะ ไปປູກມັນบ่ โอ้ย เป็นทะม่วน ฮะ ปลูกมันนำไผ ยาน้อย สบายดีกล้องเด้อลูก สบายดีกล้องเด้อเบิง สบายดีเบิง สบายดีเบิง สบายดีกล้องเด้อทู สบายดีท่านผู้ชม สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็ยาน้อยสิพาแม่กับพาน้องจันไปปลูกมันเนาะ ปลูกมันนำแม่ป้านำพ่อลุงมื้อนี้ บ๊ายบายเบิ่งลูก บ๊ายบาย บาย ไปเลย ไปนากันเนาะ บู๊ บ๊ายบาย
อีแม่ไปนำหลัง
เอ้ย แม่สิไปนำหลังเด้อ
ไปเด้อ ไปเด้อ น้องจันพักก่อน ไปเด้อ น้องจัน เอา จับ
ไปพี่น้อง กำลังสิไปนากันเนาะมื้อนี้ ไปปลูกมันซอยแม่ป้า ซอยพ่อลุง เป็นครั้งแรกของสาวนางเลยเนาะมื้อนี้ สบายดีพี่น้อง นี่ก็มาฮอดไฮ่ของเอื้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง อ้าว ไปเลย ไปหาน้องลูกจันกันเนาะ นี่ไฮ่ปลูกแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้หม่องเพิ่นปลูกแล้วแหละ กว้างขนาดเลยพี่น้อง มีของเอื้อยแน่ แล้วก็มีของคนอื่นเขาแน่ เบื้องนี้ของเอื้อยเนาะพี่น้อง เบื้องนี้ของเอื้อย เนี่ย กำลังติดพี่น้องนี่เด้ เขียวแล้วเด้ บรรยากาศดีพี่น้อง ลมเย็นขนาดเลย มื้อนี้เป็นสีเงาๆ เนาะ จักสิแดด หรือว่าจะได้เป็นครึ้มๆ คือฝนสิตกหั้น แต่ว่ามีลมนะพี่น้อง มีแดด แดดอยู่ พุ้นนะ นี่คือของเอื้อยแล้วเนาะ เบิ่งให้พี่น้อง กว้างขนาดเลย มาเบิ่งกันพี่น้อง มื้อนี้สาวนางสิปลูกมันพี่น้อง <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตของสาวนางเลย สาวนางบ่เคยปลูกมันจักเทื่อพี่น้อง คันกลนให้สาวนางได้กลนอยู่ กลนซอยเอื้อยซอยอ้าย แต่ปลูกยังบ่ทันเคยปลูกเนาะพี่น้อง พู้นไฮ่กว้างขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือกระท่อม อันนี้ กระท่อมหม่องอ้ายลาว อันนี้ อีกผู้หนึ่งเนาะ หม่องอ้ายลาวพักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็มาพักมากินข้าวกินอิหยังเนาะพี่น้อง โอ้ ไฮ่ พู้นอยู่สุดแสงหูแสงตาเลยพี่น้อง พู้น ปลูกแล้วก็จนใกล้เคิ่งแล้วแหละพี่น้อง หรือว่าเคิ่ง ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศดีกว้างขนาดเลยพี่น้อง ลมนะ ไปพี่น้องไปหาสาวจันกัน เบิ่งมื้อนี้สาวนางกับน้องลูกจันสิปลูกมันเนาะพี่น้อง ลูกจันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ต้องดูให้
อยู่ไฮ่ มาฮอดไฮ่แล้วบ่ อันนี้เด้ ไผอันนี้ ยาน้อย เด้อ สบายดีกล้องเด้อลูก สบายดีเด้อไว้ สบายดีแน่ เออ สบายดีแล้ว เอื้อย สบายดีแล้ว บักหลาเด้ หลาเด้ ทู ทู บักหลามาเฮ็ดหยังลูกอยู่นี่ หึ มาปลูกมันนำแม่ป้าบ่ มายาน้อย เออ เป็นทั้งม่วนเจ้าฮะ ปลูกมันเป็นอยู่บ่
มาแม่ดังไฟก่อน
ใช้นางจันมาปลูกมัน สิมาว่ามานั่งกินขนมเชยอยู่ ฮะ ท่านปลูก
แม่ป้าซื้อมาก่อนก็เลยกิน
<laughs> เป็นอยู่บ่ปลูกมันนี่สาวจันนี่ ฮะ ถ้าอ้ายไถก่อนเนาะ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นสิอันนี้ ดังไฟพี่น้อง
ดังไฟไล่ยุงอยู่ในป่า
ดังไฟไล่ยุงอยู่ในป่า เอาหลานมานำ มียุงนำพี่น้อง บ่มีไผเอาเนาะ ถ้าแม่ก็บ่อยู่ ลาวก็สิไปไฮ่ลาวคือกัน ให้ลาวพัก ลาวก็บ่พักนะพี่น้อง ลาวบ่เอาหลาน ลาวขี้คร้าน ลาวอยากไปเฮ็ดไฮ่ ตอนนี้ก็ต้องถ้าก่อนพี่น้อง หลานยังไถอยู่ ต้องไถให้มันแล้วก่อน เฮาจั่งได้มาปลูกนะพี่น้อง อันนี้ไถก่อน หลานกำลังไถ ปกติเขามีเงินเขาก็เอารถใหญ่พู้นแหละไทยพี่น้องรถดุดพู้นแหละแต่อันนี้เฮาบ่มีเงินเนาะพี่น้องเอารถไทยหน่อยไทยเอามองได้ไทยได้ก็ไทยมองได้ไทยบ่ได้ก็ บ่ไทยมองได้ขุดก็ขุดเอา น้ำแก้วก็เพราะน้ำแก้วพี่น้องน้ำเอื้อยตรงทางแล้วก็จูดพี่น้อง
ไปโตไปหาพื้นแล้วนั่งเอ้ยลูกจะไปหาพื้นแล้ว
<laughs>
ไปหาพื้นมาแดงครบมาแดงครบ มาแดงครบ มาแดงครบใต้รถ
เบิ่งบ่าวโก เฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดหยังนั่น
เอ้า
ฮะ
หมดหันมาแล้วแม่
เฮ็ดหยังอันนั้น
นี่แล้วแม่ สิมาหักเอาใหม่หันไปเฮ็ดพื้น
จะมาหาเพื่อนบ่ โอ้ย สิได้กินอยู่บ่จะเฮ็ดหยังจะสิดัง
คุณแม่พี่เสือ
ใช่
ฮ่า ฮ่าแม่
ไปนั่งเบิ้งน้ำเอื่อยไปนั่งเบิ้งน้ำเอื่อยเอื่อยเห็นช่างอันนั้นเห็นผีเสือสมุทร
<laughs>
ไปว่าไปว่า ไปเห็นผีเสือสมุทร
มาเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยเนาะร้านไทยแล้วบ่แล้วจังสิได้ ปลูกเนาะพี่น้องนี่ร้านยังไทยอยู่
ไปนั่งอยู่พุ่น
สู้ๆเข้าไป
มาพี่น้องถึงเวลาปลูกมันแหละปลูกแต่โดนแล้วพี่น้องเกือบแล้วเลยแหละมันเฮาบ่พอเนาะพี่น้อง ยังเหลือซ้ำนี่
โอ๊ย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 
อันนี้ก็ เป็นครั้งแรกของสาวนางที่ปลูกมันเด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าเบิ่งพี่นามันสิมีหัวอยู่บ่เนาะพี่น้องบ่ฮู้คือกัน มาลุ้นกันว่า มันสิมีหัวอยู่บ่ล่ะ
มัน
สาวนางก็บ่เคยปลูกมันจักเทื่อพี่น้อง
เดี๋ยวไปใช้เจ้า
ฮะ
เป็นกำลังใจให้สาวนางเลยเด้
ไปสวนเธอนี่
อ น้องลูกจันมาปลูกมันเบิ่งปลูกเป็นบ่
มันช่องบอลนะ
เสียบเบิ่งลูก นี่สิซ้อนเสียบนี่
มาลัดกันลุงโลนลัดมาทางนี้
กดลง
เวลาดูได้ผลมาจากมา
ปลูกเป็นแถวไปปลูกเบิ่ง
ขี่รถน้องคอยยังไงพามาผู้ชายผู้ชาว เช้าเพิ่นกัน เพิ่นไปจัก เขาไปนะไปจากเบิ่ง
โอ้แม่นี่
ตัวไกลกันแล้วกับสวน
เป็นอะไร ถึกยังล่ะ อันเดเจ็บอีกแล้วบัดนี้ เจ็บโตอีกแล้ว
นั่นแหละ
เห็นบ่
ไปเสียบ
เฮ็ดน่ะมันไปใช้มันปลูกใหม่มันเนาะ
โอ้ใช่ใช่มันบ่รับนะ
ต้องคอยแล้ว เดี๋ยวคน คนนี่แหละ
เบิ่งปลูกลงเบิ่ง
น้องลูกจันก็ฮัดปลูกมันพี่น้อง ต้องอยู่ให้ได้ต้องปลูกให้เป็นพี่น้อง คุณ
เดี๋ยวเขาส่งเงินมาแบ่งกันเด้อ
น้ องโก้ก็มีเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ
ปัน
อุ้มละ
มากันเบิดมาคู่คนเลยนี่
กันได้
อ้ายใหญ่เพิ่นก็มาซอยปลูกมันนี่
อร่อยเท่าไร
คุณ
มาเริ่มมาเริ่มพี่น้องเด้อ
ยังมันงำนี่มันเสียนั่นบ่พอแบะ
ฮะ
ปลูกเลยวะนี่
นี่ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องไก่สิแล้วแล้วเรื่อยอีกน้อยเดียวนี่ก็แล้วแล้ว
กินมะม่วงผสมใจพี่น้อง
จังได้กะสาวนางก็สิได้ปิดคลิปก่อนพี่น้อง
ว่าเป็นทั้งบ้าน
มื้อต่อไปสาวนางสิได้เฮ็ดคลิปให้
ยับมายับมายับออก
พี่น้องเบิ่ง
ฮะ
นี่เอาป่ะ
มื้อนี้ก็
ยับออกมานี่ก็เอา
สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
เออเอาเลยเออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามสาวนางเด้อเป็นกำลังใจให้สาวนางแน่
คอยปีน 10นะว่าคอยปีนขึ้นเด้อจะไปจะเก็บอยู่เทิง
สาวนางก็บ่ฮู้ว่า
เกาหลีได้
ที่
ก็ปูเจ้าสบายเราได้
ชีวิตสิต่อไปจังใดเป็นไปจังใดก็บ่ฮู้เนาะสาวนางก็นี่แหละสู่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนน้ำเอื้อยนี่แหละเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปตามเขาหั้นแหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าไปค้าขายก็มันบ่ได้เนาะสิเฮ็ดจังใด
นี่นะน้ำตีนเจ้านี่นะ เออท่านคู่ใหญ่นี่แหละ ทำนี่บอกผมไป เอาเลิกบ้านหรือบ่เลิก
เป็นกำลังใจให้สาวนางเด้อสู้
เลิกเติม
จนมันอันนั้นแล้วจนมัน
ทำนี่ไปเนาะ
ๆขอบใจท่านผู้ชมคู่คู่คนพี่น้องคู่คู่คนติดตามสาวนางเด้อเป็นกำลังใจให้สาวนางเด้
ปั้นกันได้เด้อเงินได้เด้อเฮ็ดเสีย
อบ๊ายบาย ลูกจันบ๊ายบายกล้องได้ลูก
ว่าได้เงินมา